ถ้าใจเยอะๆมันจะขึ้นมาเป็นแบบเยอะมากเลยเนาะ เหมือนกับขึ้นมาเป็นแบบ ล้านใจยังได้เลยลูก 1 million อะไรอย่างเงี้ยเลย พ่อหนุ่มทำงานค่ะ คนบอกดูน้องหน่อยอะ คนบอกอยากดูน้อง ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยสิลูกเดี๋ยวทำไมต้อง กล้องหันแล้วทำไมต้องทำตาต้องมาเช็ดตาต้องอะไรด้วย หืมไม่ต้องเขิน ทำไมคันตาเหรอเขินนะเราอะ ขี้อายใช่น้องขี้อายอะ เอาอีกทีได้ไหมกล้องหันไปทีแบบไม่ต้องขยี้ตาได้ไหม แล้วยิ้มหน่อยได้ไหม ได้ไหมอ่ะนะเริ่มนะหนึ่งสองสาม ทำท่าดีๆยิ้มหน่อยยิ้ม ดูทำเราทำไมต้องทำท่าให้มันดูน่าเกลียดให้มันแบบพอกล้องไปแล้วต้องทำท่าแบบ
ไม่นัก
เอาใหม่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 ทำดีๆหน่อยหนึ่งอ่ะทำดีๆหนึ่งสองสามเอาดี ยิ้มยิ้มสวยๆยิ้มสวย ยิ้มแบบโถขี้อายขี้อายเขาขี้อายเขาไม่ค่อยชอบแบบ ไม่ค่อยชอบ โชว์ตัวเท่าไหร่ค่ะ ขี้อาย
เขาที่ดี
ขี้ดีเหรอเราเป็นคนขี้ดี อุ้ยไม่รู้เขาให้หมา
เงา
เขาเรียกแม่เลยลูก หิวเลยค่ะมีคนบอกหิวเลยค่ะ
ไม่อยากกินเปล่า ไม่อยากกินเปล่า
เออเต้เต้ ไปอีกแล้วเมื่อกี้เต้มาแล้วแม่ก็
พี่เต
ไม่เป็นไรหนูอยู่กับพี่ๆก่อนนะนะทำได้ดีนะ
ไม่หนูต้องอยู่กับแม่
ไม่มามีเดินไปหาพี่เต้แป๊บเดียวแป๊บเดียวอยู่
ไม่ต้องชวนหนู
ไม่ต้องชวนหนูอ่ะอ๋อเหรอ สักนิดก็ไม่ได้เหรอ
ไม่
หูอ่ะหูหนูได้ไหม
อืม
อ่ะหูนะหูหนู
เฮ้ย
เอาหูหนูนะแค่นี้นะนี่นะเออโอเค เต้ เต้ ไหนอ่ะ บอกถามซิมีซาลาเปาไหมน้องอยากกินซาลาเปา อ่ะมา เขาบอกว่าหน้าน้องมายูเหมือนคุณพ่อเลยค่ะ ใช่ป่ะ เหมือนไหมเหมือนคุณพ่อไหม เหมือนไหมคะลูก เหมือนคุณพ่อใช่ไหมเนี่ยหนูเหมือนพ่อไหมแจ็คหน้าดิเหมือน แม่กับพ่อหนูเหมือนใครมากกัน
ไม่รู้
เอ้า หนูเป็นลูกใครอ่ะ หนูเป็นลูก ใครอ่ะ
เป็นลูกแม่
เป็นลูกแม่ ลูกพ่อด้วยใช่ไหม หน้าเหมือนใคร แต่
ซาลาเปาหมดแล้วค่ะคุณเมย์
โอเคเดี๋ยวสั่ง เขาบอกมายูเหมือนคุณพ่อ มายูมีคนบอกขอสามพยางค์ได้ไหม ได้ไหม จำได้ไหม อะไรนะ
608
อ้าวขอสามพยางค์อีกทีดิอะไรอุ้ยขอฟังดิขอสามพยางค์
168
168เอาละ นี่วันที่อะไรเนี่ย
พี่อยากกินซาลาเปา
นี่วันที่อะไรเนี่ยอยู่ดีก็บอกพูดเลขนี้มาเอาอะไรวะบอกขอสามพยางค์แต่บอกเลขว่ะยู บ้านเราไม่ได้ไอ้นี่ตัวเลขขนาดนั้นลูก
อย่า
<laughs> เออตอนแรก608แล้วก็มา168ใช่ไหมทุกคนจริง งง
อืมอืม
สั่งซาลาเปาใช่ไหมลูก
อืมอืม
ทุกคนบอกว่าวุ่นเลยทีนี้มาอยู่
ทำไมอ่ะ
ก็พอบอกเลขไง พอบอกเลขก็เลยว้าวุ่น
ทำไมเขา
อุ้ยทำไมเลยนะเฮ้ยดีๆทำไมเลยนะ
เนี่ย
ทำไมเลยนะคะ
Star Drag
มายูอยากเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
อยากเป็นอะไรนะ
เป็นผู้หญิง
อยากเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายไหม
ใหม่
ไม่เป็นหรอ มายูมีคนบอกว่าคะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99อ่ะ ยูรู้จักปะ
ไม่
ไม่รู้จักเลยเหรอะคะ เห็นไหมมายูไม่เลยรู้อะไรเลยลูก ยังไม่อิ่มค่ะ อุ๊ยมายูมีคำถาม ยูต้องตอบนะ หันไปแล้วพูดดีๆนะมีคนถามว่าแม่เมย์ดุไหม
เออบางที
อะไรนะคะ
บางที
บางทีดุเหรอ
อะไร อ๋อ
แม่เมย์ดุไหมคะ
นิดนึง
นิดนึง <laughs> นิดนึง เวลาดุแม่เมย์เป็นไงทำหน้าดิ ทำหน้างี้เลยเหรอไหนอีกทีดิอีกทีดิ อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะกล้องต่ำนะเอาใหม่อีกทีดิไหนแม่เมย์ทำหน้าไง แล้วพูดว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
เหรอแต่ทำหน้างั้นเหรอ
ไม่ได้ดุหนูนานแล้ว
อุ้ยพูดดี พูดดี
Let's use that please. Is that
พูดดีอย่างนี้ให้รางวัลเลยดีกว่าอยากได้อะไรคะ
ไม่รู้
เดี๋ยวสั่งซาลาเปาให้ลูก กี่โมง อุ๊ยบิวมีคนถาม ตอบดีๆนะ เขาถามว่าพ่อกับแม่ใครดุกว่ากัน
มัมป๊าป๊าดุน้อยแต่ว่าตอนที่ดุดุแรงมามีดุเยอะแต่ว่าหนูชินแล้ว แต่ไม่แรงเท่าป๊า
<laughs> มีดุบ่อยกว่าฮะดุบ่อยตลอดเลยฮะ
ป๊าป๊าให้หนูทุกอย่างหนูอยากได้
อะไรนะพูดอะไรนะ
ป๊าป๊าให้หนูทุกอย่างหนูอยากได้
อ๋อป้าให้ทุกอย่างที่หนูอยากได้โอ
แล้วป๊าป๊าก็ไม่ดุ
้ ไม่รักก็ไม่ดุใช่ไหมอืม อืม
หนูจะเล่นเกม
อุ้ยระวัง
เขาต้องไปแล้วเหรออ๋อ
ทำอะไรลูก
เขาเล่นอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงหายไปไหนไม่รู้ อ๋ออยู่นี่
เก็บเลยต้มอ่ะซนมากเลยอ่ะ จริงเลยอ่ะกัดอะไรไปเรื่อยเลยอ่ะ
เล่นอันนี้แทนเขาต้วม ต้วม เขาสวท่วมสวท่วม ต้วมเล่นอันนั้นแทน แม่ดูข้าวต้มเขาอยากเล่นด้วย
อืม อืม นี่พี่ๆก็บอก5 นาทีแล้วนะไหนบอกจะเล่นไวโอลิน
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ อืมไม่อยากโชว์ใช่ไหมอืมโอเคไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนบอกรอฟังอยู่ ทุกคนบอกน้องบอกว่ายังไม่พร้อม ไว้เดี๋ยวน้องพร้อมน้องโชว์เองใช่ไหมคะไม่กดดันเนาะ โอเค เนาะอืม
อืม
เป็นแม่โชว์ได้ไหม
โชว์แหละ
แม่โชว์ได้ไหม แม่ขอแบบร้องเพลงโชว์ได้ไหม
ไม่
ไม่เหรอ แม่ร้องเพลงเพราะนะ
ไม่ ทำไมหมามีถอนหายใจอ่ะ
ฮะ
ทำไมแม่ถอนหายใจ
แม่ไม่ได้ถอนหายใจแม่แค่ ทานข้าว
หนูเห็นมามีถอนหายใจ
ฮะ
หนูเห็นมามีถอนหายใจ
เหรอแม่ถอนหายใจเหรอ ฮ่า ไปแล้วเหรอลูก โอเค น้องเดินไปแล้วค่ะ เราอยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงโต๊ะนู้น อุ้ยมายูมี500,000ใจแล้วอะ เอา ต้ม ต้มระวังตก ยูจับ กีดีลูก
ต้องตกแล้ว
น้องซนมากเลยอะ
โอเคเขาต้องไม่ตกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูปล่อยเขาไม่เป็นไรปล่อยเขาโอเค ปล่อยเขา หมาที่บ้านข้าวต้มอะค่ะเขาจะเป็นแบบ เหมือนเขาชอบขึ้นที่สูงอะแล้วเขาก็เหมือนกับแบบไปนั่งอยู่ตรงที่สูงสูงหวาดเสียวอะกลัวเขาตกแล้วเขาเพิ่งเมื่อวานเขาเพิ่ง เมื่อวาน เมื่อวานอะเขาเพิ่งตกอะเหมือน ตกจากโซฟาอะไรอย่างเงี้ย ดื้อมากเลยอะค่ะ กินปู กินปูก้ามปู น้องเหรอคะ น้องไปไหนน้องไปนั่งกับ โซฟาแล้วค่ะ
ปวดฉี่ มันมีดูข้าวต้มหน่อยดูไปฉี่
ได้ค่ะ
ปวดอึ
อุ้ย
แม่
จ๋า ฮะ บอกพี่เขาดิลูก